กูไม่ได้บวชก็ไม่มีใครได้บวชตกลงนี่มันอาฐานใครกันแน่ครับของคุณโทรหรือของพี่เฟยพี่บอลลูนกันแน่มึงสึกมึงตาย ว่าภาคหนึ่งเนี่ยธรรมดาไปแล้วนะจุดนี้ภาคสองเนี่ยคูณ2พี่นาค3เนี่ยคูณไปอีก3ความน่ากลัวของพี่นาคมันมากขึ้นตลอดแล้วก็เชื่อว่าภาคเนี้ยน่ากลัวที่สุดตั้งแต่ทําพี่นาคมาผนว่าภาคนี้เป็นภาคที่แบบพี่นาคไม่น่ากลัวที่สุดเลยมีความแ้นแล้วก็จ้องจะเอาอย่างเดียวอะ่ะหน้านี้ผีผมม่นน่ากลัวครับมันเหมือนผีจริงๆอะ่ะมันไม่เหมือนคนมาเล่นเป็นผีให้ดูน่ากลัวเลย เดือดมากครับเดือดกว่าทุกภาคเลยสำหรับใครที่อยากรู้ว่าจะแรงขนาดไหนต้องไปชมในโรงภาพยนตร์ครับผมน่ากลัวมากมากน่ากลัวทุกวันนี้